ส่งไม้ต่อให้กับรุ่นลูก
เนี่ยมีแต่คนพูดว่ารุ่นลูก
ก็ลูกเราไง
ใช้คำว่ารุ่นน้องได้ไหม
เออ
โอเค
ในเรื่องไงเราต้องเป็นวันนี้เราเป็นคุณชาย
ใช่ใช่ ครับ ก็ จริง ๆ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในงานวันนี้เนาะแล้วก็แบบ เราก็อยากแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ครั้งนี้ครับ
อืม
ก็ดีใจครับผม และทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆด้วย
เป็นไงย้อนกลับไปตอน9 ปีที่แล้ว
โอ้ยย้อนกลับไปตอน 9 ปีที่แล้วคือ เป็นบรรยากาศครั้งแรกของผม แล้วก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็สนุกแล้วผมได้เรียนรู้อะไรแบบหลาย ๆ อย่างแบบเยอะมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ นะครับ ที่วันนี้ซีรีส์ดวงใจเทวพรหมจะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ต่อจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ
อย่างจุฑาเทพก็เป็นการแจ้งเกิดจากคุณชายพุทธิพัฒน์
อืม
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะแบบว่า
แล้วอะไร
โอ้ยก็รู้สึก ดีใจมาก ๆ นะครับครั้งนั้นรู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่คงไม่มีโอกาสได้ลืมแน่
อืม อืม
ๆ แหละ
อืม
แล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่มีถึงทุกวันนี้ แล้วก็
อืม
ดีใจที่มาเป็นส่วนร่วมในวันนี้ด้วยเพราะว่ามัน
ครับ
เออ
เป็นการแบบว่าส่งไม้ต่อกัน
ครับ
ค่ะอ่ะคุณชายรัชนนท์ค่ะเป็นยังไงคะ
ชายเล็กชายเล็ก
ก็เมื่อ 9 ปีก่อนเราเปิดตัวกันที่วังจุฑาเทพ
ใช่
จริงๆเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า 9 ปีก่อนเนี่ยที่นี่ยังไม่ถูกสร้างเลย
เออเออก็จริงก็จริงจริง
เออ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะ
ครับ
เราก็เห็นน้องๆทุกคนแบบว่าเปล่งปลั่งมากเลย
อืม
อยากดูฮะตื่นเต้นครับ
ครับผม
ครับผม
พี่รองกับน้องเล็กเขาฝากอะไรมาบอกไหมคะ
เออจริงๆก็แบบ คิดถึงทุกคนเลย
ใช่
คือจริง ๆ รู้สึกเสียดาย
อืม
ที่ไม่ได้ยืนด้วยกัน5คนผมเชื่อว่า ทั้งพี่โป๊ปแล้วก็เจมมาน่าจะรู้สึกแบบ แอบนอยนิดนึงอ่ะคือเราก็ส่งกำลังใจ
ใช่
เพราะว่าอยากให้ ครบ5คนเพราะตอนซ้อมหรืออะไรอ่ะมันก็ทำให้เราได้
อืม
รู้สึกถึงเหมือนแบบ
โมเมนต์ตอนนั้น
ช่วงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้พี่โป๊ปกับเจมมาครับ
บรรยากาศพลังงาน
อย่างจุฑาเทพตอนนั้นก็เหมือนสร้างประ
คนอีกที่เหลือนะครับ
อืม
คือให้กำลังใจหมดเลยนะครับ
ครับ
คือไม่มีใครดุใครด่าใครว่าเลย
ไม่มีใครแกล้งกัน
ใช่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรใจเย็นเจมส์เดี๋ยวก็ได้
เออ
อันนี้เป็นความประทับใจเรียกว่ามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ของแบบพี่ๆน้องๆเป็นครอบครัวครับที่ถูกสร้าง
อืม
อืม
กันขึ้นมาก็เลยรู้สึกแบบดีใจ
อืม
ครับ
พี่เกดล่ะคะ
พี่เกรทก็ จริงๆผมก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วเพราะว่ามีหลายๆ moment ในตอนนั้น มันจะเป็นภาพจำของผมไปตลอดเลยตอนที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็หลายๆอย่างที่เจอได้พบปะกับพี่ๆนักข่าวน้องๆพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แบบมางานเราในตอนนั้นมันเป็นภาพจำของผมนะแล้วเรื่องประทับใจเกิดขึ้นเยอะมากในสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อืม พี่บอมล่ะคะจำอะไรได้ไหม moment ตอนนั้น
จำอะไรได้ไหมจำได้ครับ
จำได้ไหมจำบทได้ไหมตอนที่เราถ่ายด้วยกัน
จำไม่ได้ครับ
กระท่อนกระแท่นอยู่ฮะ
อ่า
ก็จริงๆอย่างผมเจมส์จิเจมมาก็จะเหมือนกันคือแบบว่าอะไรพี่ โอเคคือเริ่มต้นเป็นเรื่องแรกเหมือนกันก็เกรงกันไปหมด
อ่า
จริงๆพี่เกรทก็ช่วยเยอะนะในการให้กำลังใจหรือบอกน้องใจเย็นๆนะต่อบท
ใช่เพราะพี่ก็ต้องการกำลังใจจากน้องเหมือนกัน
เออใช่ครับ
ครับ
เออ
ก็บรรยากาศดีมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะให้เรื่องนี้แบบดังเปรี้ยงๆดังกว่าเรื่องเราไปด้วยก็ดี
ดีครับ
ครับผม
เหมือนพี่เกดพี่โป๊ปตอนนั้นต้องเป็นพี่เลี้ยงน้องๆใช่ไหม
ก็ถามว่าเป็นพี่เลี้ยงไหมผมว่า เราก็ตั้งใจทำงานใน moment ของเราแต่ว่าด้วยความที่ในเรื่องเราเป็นพี่ชายคนโตแล้วก็เราก็เป็นพี่ชายพวกเขาจริงๆอะครับมันก็เลยแบบ ไหลลื่นกันไปกับทั้งบทบาทแล้วก็ในเรื่องส่วนตัวที่มีอะไรช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันครับ
ย้อนไปเห็นภาพตัวเองเมื่อกี้ในจอเป็นไงดูแตกต่างจากตอนนี้
ผมให้น้องๆหล่อกว่าผมตอนนั้นนิดนึง
เออ <laughs> ตอนนี้
นิดเดียวนะให้นิดเดียว
แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้พี่น่ารัก
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะ
อย่าชงอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะฝากถึง
ฝาก
ดวงใจเทวพรหมหน่อยค่ะอยากให้แบบว่าคนที่ชอบประทับใจจากจุฑาเทพมาแล้วก็อยากจะแบบลองดูต่อ
งั้นฝากทีละคนแล้วกันครับน้องบอมฝากก่อน
อืม
ก็ฝากถึงแฟนๆช่อง3ทุกคนเนาะก็ซีรีส์ดวงใจเทวพรหมก็
ครับ
น่าจะถ่ายทำแล้วก็รับชมกันอีกไม่นานเกินรอแน่นอนก็รอติดตามชมกันนะครับอาจจะมีพวกเราไปรวมอยู่ในนั้นไหมต้องติดตามรอดูเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ ดีมาก ครับผม
ครับ
อ่า
พี่เจมส์
ครับผมก็อยากให้ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ดวงใจเทวพรหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกชุดซีรีส์หนึ่งที่ ทุกคนตั้งใจจริงๆแล้วก็อยากสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นความสุขให้กับผู้ชมทุกคนครับ
ใช่ครับก็สุดท้ายก็ อย่างที่บอกอยากแสดงความยินดีกับน้องๆขอให้น้องๆทุกคน สนุกกับบทบาทที่ได้รับให้เต็มที่ครับเชื่อว่าทำดีที่สุดเรื่องดีๆมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนก็ฝากพี่ๆนักข่าวช่วยโปรโมทน้องๆโปรโมทช่อง3ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะมีไปแจมด้วยไหมคะได้เล่นด้วยไหม
ไปแจมเหรอ
ใช่
คิดว่าตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่แต่คิดว่าอาจจะต้องมีน่าจะมีไปแจมบ้าง
อืม อ่า
ก็รอติดตามกันเพราะว่าเราก็อยากไปแจมนะ
ซึ่งทุกคนก็จะได้รับบทบาทความเป็นคุณพ่อ
เอออาจจะเป็น flashback ไง
อาจจะเป็น
อ่
flashback กลับไป
ภาพแบบให้ลูกฝันถึงอะไรอย่างเงี้ย
า อ่า
อะไรอย่างนั้น
ให้ลูกฝัน
ให้ลูกแบบฝันถึงแบบฝันถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเคยคุยกับพี่เกรทเรื่องนี้แล้ว
ครับ
ว่า
เกรทบอกว่าเอ๊ะพอดีว่ายังแก่เป็นพ่อไม่ได้
เออ
แต่พอเขาบอกว่าฝันแล้วได้ค่าตอนอะไปไหม
ครับ
ครับ
โอเคอ่ะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะถามถึง
ขอ
เรียบร้อยนะ
ถามเกสนะคะถึงเรื่องของที่โดนมิจฉาชีพ
ครับ อ๋อ
ที่โอนเงินมาแล้วขู่
ที่โดนเรื่องโอนเงิน
อ๋อ
เรา
เขาบอกว่าให้สับกอสิบรวมไปเลยอ่ะ
ในประเด็นอันนั้นใช่ไหม โอเคโอเคอ่ะได้คือ
อืมเอาพี่เกดก่อน
พูดดังหน่อยนะพูดดังหน่อย
อ๋อที่ผมโดนก็คื
พี่เกดเอาไมค์ลงนิดนึงก็ได้ค่ะเกรงใจช่อง
อผมอ่ะไม่รู้อันนี้พูดตรงว่าไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพไหม
อืม
เพราะตัวผมเองอ่ะไอ้เรื่องมิจฉาชีพที่มีคนบอกให้โอนเงินคืนอ่ะผมไม่เคยรู้เรื่องข่าวนี้
อืม
อันนี้ต้องพูดจริงว่าส่วนตัวดูข่าวแต่ว่าเห็นแต่เรื่อง call center อะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาโอนเงินผิดมา แล้วเขาโอนพร้อมเพย์เหมือนเขากดเบอร์ผิดอะไรเงี้ยเราก็ไปดูในบัญชีว่า
มันเข้าไหม
มันมีมาจริงๆแล้วเขาก็ให้โอนเงินคืนกลับไปอะไรเงี้ยครับผมก็เอาหลักฐานเอาสลิปอะไรมาทุกอย่างแต่ว่าผมก็โอนคืนกลับไปนะแล้วผมก็แค่
คือ
แคปหน้าจอไว้ เราก็มาโพสต์ใช่ไหมครับเราก็แค่รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาแบบว่าเขาบอกเราว่าถ้าไม่โอนมาเดี๋ยวจะแจ้งความอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
คือตัวผมเองอ่ะผมก็โพสต์แบบตลกตลกอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราก็โอนคืนเขาไปแล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า มีคนมาเตือนว่าอย่าโอนคืนนะอาจจะเป็นมิจฉาชีพซึ่งผมก็
500 บาท
เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีแบบมิจฉาชีพหลอกแกล้งว่าโอนเงินผิดแล้วก็
อืมให้โอนคืน
ให้โอนคืนอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งรู้จริงๆอันนี้ นี่ต้องขอบคุณแบบโลกโซเชียลมากๆแล้วขอบคุณคนใกล้ตัวมากแต่ว่า
แต่จริง
เช็คนี่ก็หมายว่า
เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิด
เคสนี้เราเช็คเงินในยอดบัญชีเราก่อนไหมก่อนที่จะโอนคืนเข้าไปว่าเข้ามาจริง
ใช่ๆเช็คครับเช็คเพราะว่าเห็นว่ามันมียอดเงินเข้ามาจริงเป็นชื่อเขาจริงเพราะเราขอสลิปเขามาด้วย
ค่ะ
เออเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเพราะเราก็โอนกลับคืนเขาไป
ตอนเขามาขู่ตกใจไหม ว่าอะไร
ไม่ตกใจแต่ผมรู้สึกว่าแบบ
อะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นสิบอกว่าทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
เกมนี่ครั้งแรก
เออ
แต่จะแปลกใจไหมว่าเขาโอนมาได้ไงตรงบัญชีเราได้ยังไงอะ
มาที่เคยที่เจอแบบนี้
หลายคนงงว่า
คือผมเข้าใจนะมันเหมือนแบบ
มีเบอร์ได้ไงมีอะไรอย่างงี้ได้ไง
ไม่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจโอนให้ผมหรอกแต่ว่าแบบ
กดผิด
เวลากดพร้อมเพย์อะมันเหมือนแบบกดเบอร์กดเลขผิดอะไรเงี้ยเขาก็พูดกับผมว่าเขากดเลขผิดคือณตอนนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้มองถึงว่าใช่มิจฉาชีพหรือไม่ใช่นะแต่ว่าแบบณตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโอนมาผิดจริงเรารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้เขาอาจจะเดือดร้อนเราก็พอเราเห็น
จะกดเลขผิด
เออ
หลักฐานเห็นว่ามียอดเงินเข้าจริงก็เลยโอนคืนเขาไป
ได้เช็คยอดหลังจากนั้นไหมว่ามันจะมีอะไรโดน
เช็คตลอดเพราะว่าพอมีคนถามว่าระวังจะมีเรื่องมิจฉาชีพแบบนี้นะผมก็ดูยอดเงินในบัญชีตลอดครับก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อของผมเองมากกว่า
โดนแฮ็ก
แล้วอย่างธนาคารได้บอกพี่เกรทไหมคะว่าแบบวิธีป้องกันเบื้องต้นว่าแบบว่ายังไง
ครับ โอเคคือส่วนตัวพอเจอเรื่องนี้แล้วพอมีคนเตือนนะผมก็ไปคุยกับธนาคารเลย
ค่ะ
เพราะผมอยากรู้ว่าการที่เขาอาจจะรู้ชื่อเรา
อืมเลข
รู้เบอร์โทรเราแล้วเนี่ยเขาสามารถที่
มันทำอะไรได้อีก
ทำอะไรได้บ้าง
จะไปทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมแต่ว่าโชคดีที่ธนาคารเขาก็ยืนยันกับเราแล้วก็พูดตรงๆว่าการที่มีข้อมูลแค่นี้ครับ เขาไม่สามารถไป ล้วงข้อมูลเราหรืออะไรต่อไปได้อะไรประมาณ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่โดนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็เป็นครั้งแรกที่โดนแต่ว่าก็พูดตรงว่าตอนนี้ผมแค่ยังไม่ได้มองว่านี่คือหลอกหรือนี่คือเรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า เหตุการณ์แบบนี้ก็อยากเตือนทุกคนไว้ว่า
เช็คดี
โอเคเช็คดีๆแล้วก็
ระวังตัว
อย่าเพิ่งโอนให้ระวังตัวดีๆครับ
เบอร์ที่ผูกกับพร้อมเพย์จะเปลี่ยนเลยไหมฮะ
ธนาคาร
ๆเปลี่ยนไม่ได้ละ
ก็คงเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับเลขสวยด้วย
อ่า
เลขสวยด้วย
อันนี้คุยหรือเปล่า
แต่หมายความว่าเลิกไงอย่าเอาเบอร์ไปผูกกับพร้อมเพย์ไงเพราะมันผูกกับอย่างอื่นได้เลย
อวด คือส่วนตัวนะผมคิดว่าคนก็ใช้พร้อมเพย์มันก็สะดวกไงแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าให้
เดี๋ยวผิดแล้วนะ
ขอพี่เกตหน่อยแป๊บนึง
ตัวเราอ่ะ ต้องระวังตัวเองเพราะว่าตอนนี้ก็มี
หลังรอจังหวะ
มิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบมากๆครับ
พี่เกตนิดนึง
อ่ะ
พี่เกต
ครับ
ขอนิดนึงเห็นบอก <laughs> รอจังหวะเหมือนไปออกรายการ
เร็ว
ครับ
บอกว่าเหมือนเคยจีบแพทน่ะในรายการที่แบบว่าไปเปิดเผยกันอะไรอย่างเงี้ยไป
แพทณปภา
อ๋อ
พูดเล่นๆกันในนั้นอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เห็นบอกแข่งกับพี่บอยด้วยตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเล่าให้
มีอันนี้ด้วยเหรอ
เออ
ออกรายการมีจริงแต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะคือตอนนั้นก็แบบเหมือนเพิ่งเข้าช่องใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเขาอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้เล่นละครกับเขาด้วย
เห็นบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าจีบเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ หมายถึงว่าไม่ผมไม่กล้าจีบแพทเงี้ยเหรอ ไม่ได้มีอะไรนะซึ่งจริงๆเราพอเห็นเขาอะว่าเขาแบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่นละครด้วยกัน แล้วพอได้เล่นละครด้วยกันได้รู้จักนิสัยใจคอกันก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
คือตอนแรกคือคิดว่าจะจีบใช่ไหมตอนแรก
<laughs> ให้รู้ว่ายิ้มให้รู้ว่ายิ้ม พี่มันเป็นการพูดแซวๆกันเฉยๆแต่ว่าผมอะแค่รู้สึกประทับใจผู้หญิงคนนี้เฮ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่
อ่ะ
ครับ
โอเคขอเปลี่ยนคนนะคะเจมมาตรงกลางค่ะเจมมาตรงกลางค่ะเจม
เปลี่ยนคนเถอะ
เจมาตรงกลางเจมาตรงกลาง
มาตรงกลางค่ะ
ครับผม
อ่ะต่อไปค่ะ เจมส์
เรื่องป่วยเรื่องไม่สบาย
เอาให้โควิดไงหายโควิด
มีอะไรครับเนี่ยพี่เขากระซิบแล้วเกมมีอะไรวะ
อ่ะเจมส์ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างหลังที่หาย
สุขภาพค่ะเพิ่งหายโค
พี่เก
อ๋อโอเค
วิดค่ะ
ตก็พูดกันไม่มีใครถามพี่เกตเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเพิ่งเจอ
อ่ะเจมส์บ้างค่ะอ่ะเจมส์เริ่มค่ะ
โอเคครับผมก็หลังจากที่
เจมส์เอาไปลงหน่อย
เอาไมค์ลงหน่อย
ไม่ลงหน่อยไม่งั้นจะดูเป็นไมค์เดี่ยว
อ่ะเป็นไงบ้างเจมส์
พี่เจมส์เสียบไปเลยก็ได้
เออประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้ไม่เป็นไร ประมาณนั้นได้
ก็หลังจากที่ หายจากอาการโควิด ผมไม่มีอาการเป็นแบบเป็นลองโควิดหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าก็ได้ลองไปออกกำลังกายแล้วกลับมาออกกำลังกายปกติก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะสมบูรณ์ครับก็โชคดีที่ไม่ได้มีอาการลองโควิด
เรายังเฝ้าระวังอยู่ไหมเพราะบางคนอาการลองโควิดอาจจะมาหลัง3 เดือน4 เดือนหลังจากผ่านไปแล้วอะไร
สัมภาษณ์เสร็จมันก็เหนื่อยแล้วพี่
จริงๆ ตอนนี้ก็แค่พยายามสังเกตตัวเองให้มากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเราก็ต้องพยายามดูว่าเฮ้ยเราเหนื่อยผิดปกติไหมหรือว่ามีจังหวะไหนที่มันแบบวืดๆหรือว่ามันไม่ใช่จังหวะของเราไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะดูแล้วก็คอยเฝ้าระวังไว้
ผมไม่ร่วง
อีก
ไม่รู้
เวลาจะหมดแล้วขอเข้าเรื่องนี้หน่อย
ครับ
เรื่องแฟน ที่ไปคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
เสลอ
ว่าเสลอค่ะ
อ๋อ
เจมีอะไรจะแบบ
โดนซอกกลับเลย
เขาเหมือนเขาก็โดนโจมตีอีกอะไรอย่างเงี้ยคุยยังไงกัน
ใช่เราได้คุยกับ เขาเรื่องนี้ไหมคะ
ได้คุยกับเขาเรื่องนี้ไหมอะไร
เขา
ก็ได้มีพูดคุยกันบ้างครับ
เออเขายังไงเขาโดนโจมตีหนักเหมือนกัน
คือจริง ๆ ผมว่ามันก็อาจจะเป็นแบบ เป็นความแบบสะสมมาแหละครับหมายถึงว่าสิ่งที่เขาแบบโดนมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เข้าใจในฝั่งเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริง ๆ เราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ก็ได้นี่ก็เป็นฝั่งของเรา ซึ่งผมว่าผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันมี สิ่งที่ถูกต้องจริงๆไหมหรือว่าเราควรทำอะไรจริงๆไหมหรือว่าควรนิ่งไปเลย หรือว่าควรตอบโต้บ้างหรือว่าควรทำอะไรบ้างอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้เพราะว่า มันคือผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางคือผมก็ตอบแทนไม่ได้
ที่ผ่านมาโฟมเครียดไหมครับ
ผมว่าก็ต้องมีเครียดแหละก็ต้องมีเครียดแหละเพราะว่าเหมือนว่าสมมติถ้าเกิดว่า
น้องผมต้องดูแล
ก็ผมว่าสมมติถ้าเกิดเราเป็นคนปกติแล้วเราก็โดนด่าอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ต้องมีความเครียดกันบ้างเรื่องปกติ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ผมก็บอกว่าเออก็ มีให้กำลังใจปกติครับก็มีแบบสู้ๆบ้างแล้วก็พยายามไม่ต้องแบบให้คิดบ้างหรือว่า ปล่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆบั่นทอนเรา กับแฟนมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องเนี้ย
ผมว่าไม่ได้บั่นทอนผมสักเท่าไหร่หรอกครับใช่ อ๋อครับใช่ไม่มีอะไร
อ่ะ
บอม
บอมนิดนึงค่ะ
บอมนาที
บอมค่ะ
บอมลูกบอม
เดี๋ยวค่ะ
เชิญตรงกลาง
ตอนนี้เล่นเกมโชว์แล้วค่ะ
มาเลยครับ
ดีขึ้นไหมลูก
บอมเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
บอมเป็นอีกหนึ่งคนที่
ก็ จริงๆของผม ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้อ่ะตรงนี้
มากพ่อ ครับผมของผมเนี่ยตอนที่หายจากโควิดจริงๆมีอาการ เหนื่อยง่ายอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นแล้วน่าจะประมาณสัก 70% ได้คิดว่า
คือมันยังมีความยังเหนื่อยอยู่
คือเหมือนมันเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็เหงื่อออกค่อนข้างมากขึ้นเหมือนกันแต่จริงๆไปถามปรึกษาหมอหมอก็บอกว่ามันเป็นอาการปกติบางคนก็เกิดขึ้นอย่างเจไม่เป็นใช่ไหมแต่ของผมเป็นแล้วก็มีทานอาหารได้น้อยลง ครับหมอบอกว่า
หมอบอกว่าอะไร
มันอาการแต่ละคนหมอบอกมันสวิงไม่เท่ากันบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นมันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าสแกนปอดก็ปกติดีก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่น่ากลัวน่าเป็นห่วงครับ
คือเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
จะหายไหม
หมอบอกว่าน่าจะ หายใช่ไหมเจมส์
ใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวจะกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ครับน่าจะใช้
แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่บุคคล
แต่เราแอบกังวลว่าพอมี
พอมีอาการแบบนี้
จริงๆพอตอนแรกๆอะกังวลครับแต่ว่าพอปรึกษากับหมอหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลผมก็โอเคครับ ไม่กังวลครับ
ดูแลตัวเองไงบ้างตอนนี้ดูแลตัวเองยังไง
ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะมากแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ที่เสี่ยงๆเนี่ยผมพยายามเลี่ยงฮะ
สุดท้ายแล้วฝากเตือนแล้วกันค่ะแฟนๆให้ดูแลตัวเองกันละกันนะ
โอเคครับก็ฝากถึงทุกคนนะช่วงนี้โรคระบาดนะครับโควิดก็ค่อนข้างแพร่ระบาดเยอะมากๆเลยก็พยายามดูแลตัวเองอย่างพิเศษนะครับก็ล้างมือใส่แมสเว้นระยะห่างก็ เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้นะครับ
เกรทค่ะเดี๋ยวจะฝากนิดนึงค่ะ
ฝากเรื่องเลยฮะ
ดูแลตัวเอง
โอเคครับก็สุดท้ายเลยผมเชื่อว่าตอนนี้สำหรับโอมิครอนนะคนก็ติดกันไปเยอะแล้วแต่ว่าในความรู้สึกผมคือไม่ติดก็ยังดีที่สุดอยู่ดีนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราติดขึ้นมาก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจก็ ตรวจตามระเบียบวิธีการผมเชื่อว่าทุกคนต้องหายแน่นอนแต่เอาเป็นว่าขั้นแรกต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนและไม่ติดดีกว่าครับ
ค่ะเจมส์ค่ะ
เจมส์ค่ะ
สุดท้ายแล้วลูก
ฝากหน่อย
ฝากจ้าลูก
ดูแลตัวเองยังไงดีคะ
ฝากดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าคนที่ติดแล้วก็มีโอกาสติดซ้ำได้อีกก็ยังไงก็อยากให้
การจะตก
การจะตกดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ หมั่นสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตัวเองเพื่อป้องกันทุกๆโรคเลยครับไม่ใช่แค่เฉพาะโควิด-19
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
insert นิดนึงนะคะ insert นิดนึง
ขอบคุณครับ
insert ก่อนค่ะ
insert เลยนะคะคู่ใหม่มารอแล้วนะ
คู่แบบแป๊บนึงนะคะลูก กินสวยๆกันไปก่อนค่ะลูก